สวัสดีจ้า ทุกคนวันนี้เราพากันมากิน
สมองไปหมดแล้วนะ
สุกี้ตี๋น้อยค่ะ ราคาเบ็ดเสร็จต่อ
ทุกคนมากิน
บุฟเฟ่หนึ่งนะคะ อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบหกบาทอันนี้คือรวมน้ำ refill แล้วนะทุกคน
ชาบูนะคะสุกี้ตี๋น้อย เนื้อยั่วๆค่ะทุกคน
นี่เรามาถึงเราก็พากันเอาของที่เป็นของสดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในหม้อได้เลยนะคะ น้ำนะคะ เพิ่ม สี่สิบเก้า บาทนะคะ เลือกน้ำเป็นน้ำดำ น้ำต้มยำ น้ำซุปได้หมดเลย อันนี้น้ำจิ้มเขาจะมีสูตร signature ของเขาก็มีสูตรเดียวเลยค่ะ ทุกคนใส่พริกใส่กระเทียมเข้าไปความหอมคือแบบ อือหือ ถึงรสถึงขิงเลยค่ะทุกคน นี่เราใส่เข้าไปเลยค่ะ ปลามงปลาหมึกดูจากสีก็คือสดมากนะคะทุกคน สีสดน้องก็คือแบบห้อยหัวออกมาแล้ว <laughs> หัวกับตัวคือคนละที่กันเลยทุกคนนี่เราก็เอาใส่หม้อเลยค่ะ รีบจนไม่ได้สั่งผักมาเลย ทุกคนจ๋า นี่เรามาเลย มีอันนี้ก็คือลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นฝอยลูกชิ้นที่เป็นแบบเขาหั่นมาลูกชิ้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคนกินเข้าไปเลยค่ะ หมูสามชั้นเนื้อใส่ยั่วๆเลยค่ะ นี่ใส่ผักไปแล้วก็คือน่ากินน่ากินเธอ เธอดูชิ้นเนื้อชิ้นนี้สิ คือแบบ อื้อหือพอดีคำเวอร์ ไม่ใหญ่ไม่หนาเกินไป และที่สำคัญก็คือเข้ากับเซ็กซอสเสิร์ตของเขาก็คือแบบ อื้อหืออร่อยมาก ว้าย เธอน่ากินมากกุ้ง อุ๊ย กินเพิ่มพลังดีกว่าหอยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพทางเพศ <laughs> มาค่ะทุกคน นี่เรากินแล้วค่ะ นี่ค่ะ อืม อ๋อ อร่อยมาก ขอเคี้ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ที่อวบอิ่มขึ้นไม่อะไรนะคะ กินหมูกระทะทุกอาทิตย์ <laughs> กินหมูกระทะทุกอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ นี่ยั่วๆค่ะ พี่น้องปองปาย กินด้วยกันเหรอคะพี่น้องปองปาย นี่แน่ กินไปไม่พูดไม่จาค่ะทุกคน อันนี้อยู่ในช่วงกินเนาะทุกคนเนาะ เข้าใจ feel ฉันเนาะ พวกเธอน่าจะเป็นไหมล่ะ <laughs> นี่ผักยั่วๆค่ะ กินเข้าไปเลย มีเท่าไหร่กินเข้าไป กินเข้าไปเดี๋ยวค่อยลดหุ่นเนาะเธอเนาะ พรุ่งนี้ก็ลดก็ได้ พรุ่งนี้แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ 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 แล้วก็คือไม่ลดค่ะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย คีบตกปาก อ้อยร้อนมากเลย ด้วยความหิวอะเนาะทุกคนเนาะ ร้อนแค่ไหนฉันก็สู้ค่ะ ฉันจะสู้ ทำไมล่ะ ฉันจะสู้ ฉันจะกินเธอ โอ้ยน้ำตาแตก <laughs> สงสารปากตัวเองพองแล้วค่ะตอนนี้ กลับมาบ้านก็ปากพองเวอร์ นี่ค่ะ signature อีกอย่างของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำปั่นนะทุกคน น้ำปั่นผลไม้ปั่นแล้วก็ก็มีเหมือน เป็นน้ำแข็งวุ้นๆข้างในคืออร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองไปชิมกันนะ สาขาตีน้อยมีเยอะ อันนี้สาหร่ายอะเธอสาหร่ายเขาก็อร่อยมากเลยไม่เค็มนะ บางร้านฉันไปกินอะสาหร่ายเค็มมากเลยทุกคน อันนี้คือสาหร่ายเขาไม่เค็มแล้วก็แบบยุ่ยง่าย คือกินเข้าไปก็คือแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับสั่งเพิ่มมาตั้งหลายจานเลยทุกคน สาหร่ายอร่อยแนะนำนะ อย่าลืมไปกินสาหร่ายร้านเขานะ อร่อยจริงๆ นี่แล้วก็กินไม่สนใจใครเลย นี่สาหร่ายอันนี้แหละเธออย่าลืมกันนะ เขาเรียกสาหร่ายอะไรนะ เราจำไม่ได้อะชื่อสาหร่าย กินกับ ซอสเสิร์ชเขาก็คือพวกซอสพวกอะไรเขามันก็เข้ากันได้ดีมาก นี่ฉันก็ กินไปเลยสิคะ ตัวแม่ตัวมัมจะแคร์เพื่อใช่ไหมล่ะทุกคน เราก็กินไปเลยนี่ ร้านเขาก็คือคิวแน่นนะคะ ต้องไปจองคิวล่วงหน้าด้วยนะทุกคน อันนี้เราหวังดีนะ เราจะเรามาก่อนเพื่อนเนาะสามสิบนาทีถึงก็ได้กินเลยค่ะ อย่าลืมไปจองคิวกันก่อนนะ เขาไม่มีจองออนไลน์นะทุกคน นี่ ฉันก็กินไปเลยสิคะ คือควันยังไม่ออกจากเนื้อเลย <laughs> ฉันก็แบบ ฉันรอไม่ไหวแล้วอ่ะ เธอเข้าใจ feel ไหม คือหิวอ่ะ นี่ ฉันก็นั่งขัดสมาธิกินเลยสิคะอ่าร้อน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 อ่า กินน้ำสดชื่นดีกว่า อืม ตามตาแตกแล้วแต่ฉันก็สู้ค่ะ เพื่อความ หิว หิว ฉันหิว ฉันอยากกินอ่ะ นี่จบด้วยภาพสวยๆไปแล้วนะ จุ๊บ